มาเริ่ม lab 7 กันนะครับ lab 7 ของเรานะครับ ก็จะมาที่สกรีน1เหมือนเดิมนะฮะ ดีไซน์ครับ project ครับ แล้วก็เลือก Save Project As ครับ เปลี่ยนเป็น Lab 07 กดโอเคครับ จากนั้นครูก็มาที่ Gemini นะฮะ สร้างไอคอนสำหรับกล้อง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสร้างแปลกๆให้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะรูปแบบไหนเดียวกันกับข้างบนหรือข้างล่างหรือตรงไหน ในโทนเดียวกัน ลองใช้คำนี้ดูด้วย ในโทนเดียวกัน ระหว่างรอ generate นะครับ นักเรียนไปที่ตัวนี้ครับ property ครับ เปลี่ยนเป็น lab 7 ครับ Publishing ครับ เวอร์ชัน7 ครับ close ครับ เนี่ยคามิล่า บันทึกรูปเป็น จากนั้นครับ ครูก็ มาที่เดิมครับ เรามาเริ่มสร้างฟอร์มก่อนครับ Table Arrangement ครับ เพิ่มเป็น2 row 3 ขีดไหม2 row เสร็จปุ๊บมันจะเพิ่มข้างล่างครับแน่นอนครับเราก็ต้องเลื่อนมัน มาให้มันอยู่ด้านล่าง เติบๆแบบนี้ แล้วก็เลือก button มาใส่ครับ button ตัวนี้ครูตั้งชื่อว่า cam 1จากนั้น ก็มาที่ Image Upload ไฟล์ เลือกไฟล์ไอคอนที่เราหา Generate มาเมื่อกี้ จืบ อ่ะ ไม่ได้ ภาษาไทยไม่ได้ครับ จากนั้น Height ก็100ครับเหมือนเดิม Y ก็100เหมือนเดิม หลังจากนั้น Text ก็เอาข้อความออก ภาพ เอาละครับโปรแกรมกล้องถ่ายรูปของเราก็จะโผล่ขึ้นมานะครับคราวนี้ โปรแกรมกล้องถ่ายรูปของเราก็จะโผล่ขึ้นมาคราวนี้ครูก็จะใช้วิธีการเพิ่มสกรีนบวกสกรีนเหมือนเดิมครับ ป้าบ ชื่อสกรีนชื่อ Cam 1ครูก็จะใช้ Layout Vertical เอาไว้ให้มันอยู่ตรงกลาง Center ด้านบน ตรงกลาง เต็มจอ เต็มจอ อันนี้ก็ขยายเต็มจอครับ พอขยายเต็มจอเสร็จปุ๊บ Image ลาก Image มาครับ ต่อไปลาก Label ครับ ลาก Image ลาก Label ต่อไปลาก Horizontal ครับปึ๊บลาก Horizontal มาเสร็จปุ๊บลากปุ่มครับ Button 1 Button 2 แล้วก็ Image Picker ชึบนี่ครับ Image Picker ครับเอาละครับ คราวนี้เรามาดูที่ตัว Image Label Image Label Label นี่ครูก็ตั้งชื่อใหม่ครับ เป็น file path Rename file path PATH หรือ PAHT ครับ PARTH ใช่ไหม PA ไม่มี R เนาะ file path นะครับ กดโอเคครับ button 1ครับ เปลี่ยนเป็น short button 2ครับ rotation เขียนอย่างนี้ถูกไหม ROTATION Image Pick อันนี้ Image Pick ใช้อันเดิมนี่แหละ Image Pick คราวนี้ไปปรับตั้งค่าครับ ไปเริ่มที่ file path ใหม่ครับ file path ตัวนี้ครูคลิกเป็นครูเปลี่ยนเป็นเขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนชื่อด้านขวานี้ครับครู ลบชื่อทิ้งก่อนตาบลบทิ้งเลย ลบเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันตรงนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นชื่อเองหลังจากที่เราถ่ายภาพนะครับหลังจากที่เราเลือกรูปภาพนะครับ จากนั้น ภาพกล้อง ไอคอนภาพกล้อง หรือเลนเติม S เลน camera เลนกล้อง เลน camera โดย ไม่ใส่ข้อความโอยมาสักพูด อันนี้สร้างข้อความเพิ่มสร้างเพิ่มอีกอันหนึ่งรอ สร้างไอคอน Rotation Image ในรูปแบบเดียวกันโดยไม่ใส่ข้อความ Create Q Lane มาสั่น อ่ะเอา สร้างไอคอน Rotation Image ว่าสัน Image Picker เขียนอย่างนี้ถูกไหม เราก็จะได้ไอคอนของเลนเอาไว้กดถ่ายรูปใช่ไหมกดปุ๊บแล้วมันก็จะถ่ายนะครับไอคอนของ rotation ภาพของในการหมุนภาพในการเลือกภาพนะครับเราทำ3ภาพนะครับตอนนี้ เรา generate ตัวนี้นะครับ ครับผมเพราะเราใช้3ไอคอน3ไอคอนก็คือถ่ายภาพหมุนภาพ ดึงภาพนะครับ Develop rotation concept ปุ๊บ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง Image Picker ตอนนี้ Generate ช่วยสามอัน Generate เราใช้3ไอคอนครับเราใช้3ไอคอน มาแล้วเรียบร้อย ครับไปต่อครับนักเรียน คราวนี้กลับมาที่ App Inventor ของเราครับ button 1ครับ button 1ของเราให้เป็นช็อตนะครับก็คือรูปเลนนะครับครูก็จะทำการใส่ภาพลงไปนะครับ Image ครับอัปโหลดไฟล์ เลือกไฟล์นะครับแล้วครูก็เลือกเลนนะครับไหนเลนครูใน Open โอเค เรียบร้อยแล้วก็มาปรับขนาดให้เป็น100ครับ แล้วก็ลบข้อความทิ้งซะ คราวนี้ครูว่ามันใหญ่ไปนะเหลือสัก50ดีกว่า เพราะว่ามันจะเป็นไอคอนเหมือนไอคอน ตัวเล็กๆเฉยๆ 50ครับ ตัวต่อไปครับ Text Rotation ครับ Image ครับ อัปโหลดไฟล์ครับ เหมือนเดิมครับ เลือกไฟล์มาใส่ครับ 50 50กดโอเคครับ และลบอย่าลืมลบข้อความทิ้งครับ เติบ จากนั้น Image ครับ Picker ครับ เลือก Image ครับ อัปโหลดครับเพิ่ม Picker เพิ่มใส่เป็น 50 ครับ ตั้งค่า High แล้วก็ Y 50 ครับเพิ่มแล้วก็ลบ text ตัวนี้ทิ้งครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเรา run เรา test สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่สิ่งที่จะใช้ได้จะมีแค่ปุ่มเดียวตัวนี้ครับ ที่จะเหมือนเปิดอะไรขึ้นมาสักอย่างได้นะครับ นักเรียนลอง test ดูได้นะครับ นอกนั้นยังไม่มีอะไรครับ นอกนั้นยังไม่มีอะไร จบแลบที่ 7 โอเคนะครับ จบแลบที่ 7 นะครับอย่าลืมนะครับ ตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เราทำโครงเสร็จแล้วต่อไปเดี๋ยวคาบต่อไปเราจะใส่โค้ดนะครับ เราจะใส่โค้ดนะครับ